สิบเอ็ดห้าตามอยู่
โอ้ย
สิบเอ็ดหก
ตีโต้ก่อน
ตามอยู่
เอาโต้ไปเรื่อย
สิบเอ็ดเจ็ด ตามอยู่
สนามที่แปดแมตช์ที่สี่สิบแปดประเภทชายเดี่ยวสิบสี่ปีณัฐประพันธ์กวางทวายทีมตรังจูเนียร์พบกับสรวิทย์ชัยกาญจนกิจทีมนิวเจน
ยังไงทำ
สนามที่แปดแมตช์ที่สี่สิบแปดประเภทชายเดี่ยวสิบสี่
ทำเกียร์
สิบเอ็ดเก้าตามอยู่
เจน ณัฐประพันธ์กวางทวายทีมตรังจูเนียร์พบกับสรวิทย์ชัยกาญจนกิจทีมนิวเจนกรรมการผู้ตัดสินคุณศิรัตน์สอง
อุ้ย สิบสองเก้า ตามอยู่
โอ้เขาก็ดีติด นี่มีคนถ่ายอยู่ไหม รับถ่าย นี่ถ่ายเราถ่ายสายแล้วนะ
สิบ สิบสามเก้าตามอยู่ สิบสี่เก้า
รอยเดียว เลือกฝั่ง คนคนชนะเลือกคนเลือกเลือกเลือกรับแต่คนแพ้เลือกฝั่ง ไม่อยู่ฝั่ง
สิบห้าเก้า
เออ
สิบหกเก้า
คนชนะเลือกได้อีกหนึ่งเลือกได้อีกคน ส่วนคนแพ้เลือก ได้ เท่าไหร่เลย
สิบเจ็ดเก้า สิบเจ็ดสิบ ฮึดหน่อยพี่รักฮึดหน่อย
สนามที่สี่แมตช์ที่สี่สิบเก้าประเภทหญิงเดี่ยวสิบสองปี
สิบเจ็ดสิบเอ็ด ฮึดหน่อยฮึดหน่อย
ชิชยา พรหมมาทีมซาวเทิร์นอะคาเดมี่พบกับณภาวดีแซ่ผู้ทีม พี ที ซี หาดใหญ่ สนามที่สี่แมตช์ที่สี่สิบเก้าประเภทหญิงเดี่ยวสิบสามปี
สิบเจ็ดสิบสอง
ชิชยา พรหมมาทีมซาวเทิร์นอะคาเดมี่
เจ็ดสิบสอง
พบกับณภาวดีแซ่ผู้ทีม พี ที ซี หาดใหญ่กรรมการผู้ตัดสินคุณสุภา
สิบแปดสิบสอง
เขาจ่ายเขาเรื่อยๆ อย่าใช้แรงเยอะ ออก ตอนตีตีให้เขาเหนื่อยเปลี่ยนตีให้คนไป
สิบเก้าสิบสอง
ตีไฟเลย
ยี่สิบสิบสอง
ตีไฟเขาขา อะไร
ยี่สิบสิบสาม
ไม่ทำแบบนี้ตั้ง
ยี่สิบสิบสี่ เกม เซตแรก